ได้แนวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุกเฮอสุกเฮอเบื่อไงได้แนวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้แนวสามหน่อยสี่หน่อยได้แนวได้แนวอันนี้นะเบื่อไงได้แนวและบาทนียเอาไว้ปีนาปูใหม่พ่อแม่พี่น้องปูแบบหลายๆเลยแหละอันนี้ซื้อต้อนกามา อันนี้เขาได้ไน9ผม